สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนอกสถานที่นะครับ ของเดิมลูกค้านะครับ เป็นกุญแจไขธรรมดาไม่มีรีโมทนะครับ เดี๋ยวทางร้านติดตั้งเดินระบบเสร็จจะมาทดสอบกดรีโมทให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบพับนะครับ เท่ๆสองดอกเลยนะครับ กัดก้านกุญแจให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ ปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งนะครับ กดไม่มีหน่วงเลยนะครับ กดมาตามนิ้วเลยล็อก ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบภายในรถต่อนะครับ ทดสอบระบบภายในรถนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทใช้งานได้ปกตินะครับ ออปชั่น ออปชั่นเพิ่มเติมนะครับ ขับรถไปเหยียบเบรก รถจะล็อกอัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องรถจะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ กุญแจก็เป็นแบบดีดพับนะครับ เวลาจะใช้เราก็กดปุ่มตรงนี้ก้านกุญแจก็จะเด้งออกมานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์แปดสอง ครับ หกหนึ่งหก หกหกห้าห้า บริการติดตั้งถึงบ้านฟรีค่าบริการนะครับ